เอออันนี้เกียร์ถอยดีเดาว่าผิด คือเกียร์หนึ่ง นี่เป็นรถตู้ใหม่แล้วนะครับ เกือบดับเกือบดับ พอดี หมาหลุดนะครับ ตอนนี้กำลังขี่เอารถออกไปจับหมา หลุดไป5ตัวเลยหลุดไป5ตัวมาเนี่ย4ตัวนะครับ หลุด4ตัวนะครับเรากำลังจะไปจับมัน เดี๋ยว ตัดภาพไปตอนเจอมันเลยดีกว่า ปล่อยแล้ว แต่น้อมันนี่ หมาไม่เมีย อยากใส่ยากไม่งั้นนะครับ ไม่เห็นเว้ย โอ้เกียร์หนึ่งไหม จำได้พวกเขาไว้เกียร์หนึ่ง เห็นปะ
โอ้วาย
มาเดี๋ย
มาเห็นแล้วอยู่เฮียนหลังไงบุญอันเด็กน้อยว่าตอนไปเห็นบักข้าวเหนียวน่ะบักข้าวเหนียวกำลังสิกัดหมาเขาเจ้าแต่ว่าหมาเขาเจ้าน่ะฝูงนึง
สุดโต่เลยป่ะมันอยู่บ้านอะไรสุดโต่เลยป่ะ
มันตัวเดียว หมายังโตเยอะอยู่เฮียนไงเบิด
เอาจับมันขึ้นรถเนี่ย
ก็เข้าไผ่แม่ให้ใครหน่อยไล่หมาเหมือน
วะ ฟังเนี่ยคนปล่อยหมาออกไปน่ะเพื่อนไปเอาหมากลับบ้าน ไปเอาหมากลับบ้าน เพื่อน
มึงมาทายไหม
เพื่อนไปเอาหมากลับบ้าน
จ้างเขา60 บาท เงินที่เรียนไพ่อ่ะเมื่อหรอ
บอกแล้ว
ร้านไพ่ให้อ่ะ
บอกแล้วว่าบ่ต้องเอามันออกไป
ไม่ได้เอามันออกไปมันหลุดมือ
เฮ้ยมันหลุดมือ
มามันขึ้นรถ
มาเลย
เอา
เข้าไพ่เหมือนหรอ
กูขึ้นได้แล้วน้ำรถ <laughs> รีวิวรถตู้ไหมพี่น้อง ถอยดากขึ้นบ่ เอาเจ้า เอาสาก ข้าวเหนียว กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านลาเอาหยิบมาหยิบมาอยู่ใส่เบิร์ด เอาไม่เบิร์ดแล้วล่ะเร็ว ข้าวสากมาแล้วข้าวสากช่องข้าวสากวุ่นวายสตอรี่จะครบ200,000 sub แล้วนะครับอย่าลืมกดรับกดไลค์กดแชร์นะครับให้วุ่นวายสตอรี่เขาตามมาแล้ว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 เขาตามขึ้นรถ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  ตามขึ้นรถตามขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเอ้ยตามขึ้นรถไปเขาสากขึ้นรถไปขึ้นรถขึ้นรถเออข้าวเหนียวมาแล้วข้าวเหนียวมาตามมาด้วยความเร็วแสง ขึ้นรถ ขึ้นรถนี่ทุกตัว ขึ้นมาแล้วบ่ ขึ้นมาแล้วปิดประตูปิดประตู ขึ้นรถได้แล้ว ขึ้นมาขึ้นมาเด็กน้อยขึ้นมา ห่อนแถวว่าทั้งรถเนี่ย ปุ๊บ เปิดแอร์เนี่ย สำคัญกูตัวนี้ เวลาเปิดกระจกแต่ว่าอย่าให้หมาโดดออกกระจกเด้อ อย่าให้หมาโดดออกกระจกเด้อ และ EP นี้เราจะพาน้องหมา ไปขับรถตู้เล่นนะฮะ <coughs> พร้อมกับเดอะแก๊งสี ที่ไปช่วยจับหมาเมื่อกี้นี้ ไปได้อะไรเมียป่ะ
เมื่อยผมเคยเมื่อยครับ
เว้ยขิงแดดออก เขาเจ้าอย่าโดดนะลูกเขาเจ้าอย่าโดดออกหน้าต่างนะ นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ เขาเจ้านี่เขาเจ้ากำลังดูนะทุกคน
ไอเตอร์
ดูโชเฟอร์ดูหน้าโชเฟอร์
ไอแบงค์ครับไอแบงค์
บอกแป้งครับบอกแป้งครับตอนมันเพิ่งเคยขับรถครั้งแรกรถบรรทุกเนี่ย ออกปึกมึงออกไปเบิ่งเลี้ยวคือสากนี่มึงจะเป็นปึกเนี่ย เออจับไปบังลาบังลาแล้วกอดข้อหน่อยกอดข้อหน่อยไงมันโดดเด้อมาเขาเจ้าน่ะมันบ่แน่นอนนั่นนี่ บักคานี่ก็บ่แน่นอนนี่บักคานี่ก็บ่แน่นอนบักข้าวเหนียวนี่ ความหมาดนะความหมาด ความหมาดนะมาแล้วถึงบ้านแล้ว
มาลงมาลง
มาละจะไปกันเด้อ จะไปก่อนจะไปก่อน
จะไปจะไปจะไป
เปิดประตูเปิดประตูเออปักเจ้านี่เขาบ้านเป็นเมียเมียโมแห้งแล้วข้าสากก็เข้าบ้านเป็นได้ยะข้าวเหนียวก็เข้าบ้านเป็นได้ข้าวเหนียวเมีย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  อีสวยไม่ได้ไปน้ำ <laughs> อีสวยไม่ได้ไปน้ำ อันนี้คือรถตู้ใหม่ของเรานะครับคือข้าเจ้าอาจจะยังไม่ได้รีวิวนะฮะแต่ว่าอันนี้คือรถใหม่ที่เราเอามา ขนน้องหมา อันนี้เป็นรถตู้ VIP เป็นแอร์แบบแอร์อีแก่ แบบธรรมชาติ
เอาผ่านได้เนี่ย
เอาผ่านปะ เอาไว้ก่อน อันนั้นเอาผ่านอันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ
มีเงิน
ระบบแบบไหนระบบหมุนมือเนาะ <laughs> นี่ อันนี้จะเป็นด้านในนะฮะด้านในห้องโดยสาร
เป็นรถคนหมาแล้วเนี่ย
รถคนไม้อีหลีแต่ว่า
ผมซื้อใหม่ครับ
มันต้องติดแอร์เพิ่ม
ใช่ใช่
รถตู้ขนหมา
รีวิวใหม่
เมื่อกี้ได้กี่บาท
เมื่อกี้ยังไม่ได้เยอะ
อ้าว
เดี๋ยวมันจะยงแจกเงิน
เอาหยอดอีก